รู้จักรักตัวเอง
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับบทความที่เขาเอาไว้อย่างน่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับการรักตัวเองค่ะ มาฟังเรื่องราวกันนะคะ การเลือกรู้จักรักตัวเอง วันใดที่คุณพกความโกรธติดตัว ไม่ว่าคุณจะมองอะไร ก็ไม่สบอารมณ์ไปเสียหมด โลกของเราในวันนั้นมืดสนิทค่ะ อย่าเป็นเพราะใครที่เกลียดคุณ และทำให้คุณไม่ชอบตัวเอง ทำตัวเองให้ดี เพราะคุณมีค่าพอที่จะรักตัวเอง ใครชอบคุณหรือไม่ นั่นมันเรื่องของเขาค่ะ คุณรักตัวเองหรือเปล่า นั่นมันก็ไม่ใช่เรื่องของเขาอีกเช่นกันค่ะ ไม่มีใครเป็นที่รักของคนทั้งโลกได้นะคะ แต่คุณรักตัวเองได้ค่ะนานเท่าไหร่แล้วที่คุณไม่ได้สวมกอดคนรักที่อยู่รอบตัว สวมกอดดีกว่าคำชื่นชมหวานหูทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ไม่เชื่อลองสวมกอดคนรักที่อยู่ข้างๆดูสิ โอนอ่อนจึงรู้ว่าน้ำใจมีมากเพียงใด อภัยจึงรู้ว่าหัวใจนั้นกว้างเพียงใด เพราะทะเลมีหัวใจที่กว้างใหญ่ หมาตายมันก็โอบอุ้มไว้ ที่เหลือให้คนได้เห็นก็คือท้องทะเลสีครามสุดลูกหูลูกตา ยามสมหวังอย่าริงโรดให้มากไป ยามผิดหวังอย่าโศกเศร้าเกินบรรยาย เพราะดอกไม้ไม่บานสะพรั่งเป็นร้อยวัน คนเราก็เช่นกันนะคะ จะสมหวังทั้งชีวิตได้อย่างไรล่ะคุณอาจไม่ได้เป็นคนสวยที่สุด แต่คุณสามารถเป็นคนที่น่าเคารพที่สุด คุณอาจไม่ได้เป็นคนที่ฉลาดที่สุด แต่คุณสามารถเป็นคนที่ขยันที่สุด คุณอาจไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยที่สุด แต่คุณสามารถเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดค่ะ คุณอาจไม่ได้เป็นคนทำอะไรก็ราบรื่นที่สุด แต่คุณสามารถเป็นคนที่มองโลกด้วยความเป็นจริงที่สุดได้นะคะ บนเส้นทางของความสำเร็จ ไม่มีใครคอยปลุกให้คุณตื่นแล้วลุกจากเตียงนอน คุณต้องรู้จักจัดการตัวเอง ควบคุมตัวเอง เอาชนะด้วยตัวเอง ไม่มีใครไม่ถูกบีบ บีบแล้วจึงรู้ศักยภาพของตัวเองค่ะ คุณนั่นแหละเป็นผู้สร้างปาฏิหาริย์ อย่าพูดว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะทิศทางของต้นไม้ถูกลมกำหนด แต่ทิศทางของตัวเอง คุณ คุณเป็นผู้กำหนดค่ะ เมื่อใดที่ตัดสินใจเลือก ไฉนไม่ทุ่มสุดใจ เมื่อใดที่ยืนหยัดต่อไปไม่ไหว ให้กลับไปฟังข้อความข้างต้นอีกครั้งนะคะ ปีก่อน คุณบอกพวกเขาว่าคราวหน้าละกัน ปีที่แล้วคุณบอกพวกเขาว่ารอให้ว่างก่อนละกัน ปีนี้คุณจะพูดอะไรล่ะ ชีวิตคนเรามีเวลารอได้สักกี่มากน้อย อย่าให้บางสิ่งกลายเป็นสายไปเสียแล้ว หลังจากที่พูดคำว่าคราวหน้าละกัน อาจไม่มีคราวหน้าจะได้พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook youtube Anchor Podcast